พี่น้ำตาลครับผม หนังผีอีกแล้ว
<chuckles> อันนี้อาจจะไม่ได้แบบเป็นผีจ๋าขนาดนั้นค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของความมูการไสยศาสตร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาบอกบทอะไรเรามาบ้างคร่าวๆเลยบ้าง
จริงๆก็อ่านบททั้งเรื่องแล้วค่ะ เพราะว่าเรามีการ read through กันเรียบร้อยแล้ว แล้วก็รู้สึกว่า สนุกมากจากที่ดูในบทของแต่ละคนนะคะ แล้วก็เอ่อเรื่องค่อนข้างท้าทายด้วยค่ะ
เป็นกับกับเราเรื่องนี้พอเราพอเราเห็นบทแล้วแบบเราตัดสินใจรับเลยอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆก็เอ่อเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกด้วยค่ะก็รู้สึกว่าอยากอยากอยากลองอยากลองดูลองของ <laughs> อยากลองของดูว่าแบบเออการเล่นภาพยนตร์เป็นยังไงอะไรเงี้ยเพราะว่าใจก็เรียนภาพยนตร์มาด้วยก็เลยก็เลยอยากจะเรียนอ่าอยากแสดงภาพยนตร์ด้วยอะไรเงี้ยค่ะความฝันอีกหนึ่งอย่าง
อืม ลองของ
อันนี้ต้องต้องไปเสริมไปเรียนเสริมอะไรไหมคะ
จริงๆตอนนี้ยังไม่ได้เรียนเสริมอะไรค่ะแต่ว่าก็มีการแบบคุยกับทางผู้กำกับด้วยว่าแบบอยากให้เป็นยังไงแบบไหนบ้างแล้วก็อาจจะมีการเวิร์กช็อปด้วยค่ะ
ติดอะไรไหมคะถ้าสมมติว่าต่อไปจะแบบมีหนังผีเข้ามาเรื่อยๆมีละครเป็นผีเข้ามาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆมันก็ผีมาตลอดนะ <laughs> ก็รับหมดค่ะเออ
ถ้ามีอีกเออ มี
กลัวคนติดภาพไหมพี่น้ำตาล
เพราะว่า ไม่หรอกคนก็คงจะติดภาพไปแล้วแหละ <laughs> ว่าเป็นผีอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ก็สนุกดีค่ะก็รู้สึกว่าแต่ละตัวละครเนี่ยมันก็มีเขาเรียกอะไรเหมือนมีความท้าทายแตกต่างกันบทบาทของแต่แต่ละตัวเนี่ยมันก็แตกต่างกันไปก็รู้สึกว่าอะไรที่มาเข้ามาก็ก็ยอมก็รับหมดค่ะเพราะว่าเป็นนักแสดงก็อยากอยากแสดงในทุกทุกอย่าง
อืม
ก่อนหน้านี้ก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องอาถรรพ์เรื่องเวลาตอนไปกองถ่ายต้องต้องบวงต้องไหว้ส่วนตัว เราต้องยังไงบ้างครับ
จริงๆตันก็ไหว้ตลอดอยู่แล้วค่ะเวลาแบบมีถ่ายมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ค่อนข้างที่จะเชื่อเรื่องนี้เหมือนกันเพราะว่าบางทีแบบเวลาที่เราถ่ายเรื่องของแบบ เป็นเป็นซีนสำคัญอะไรอย่างเงี้ยมันมักจะมีอะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันเป็นอุปสรรคตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ต้องแบบมีการไหว้มีอะไรอย่างเงี้ย
กับส่วนตัวประสบการณ์เฮี้ยนๆเราเคยเจออะไรบ้าง
เฮี้ยนๆเหรอเคยแค่รู้สึกว่าอ่าเป็นเรื่องผีเรื่องแรกที่ที่เป็นกระสือค่ะแล้วก็ตอนนั้นเหมือนแบบว่าเป็นฉากที่จะถอดหัวครั้งแรกแล้วก็เหมือน
อืม
ต้องมันกล้องอ่ะมันต้องมองมาที่เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วหนูก็ มองดูที่กล้องว่าเอ๊ะทำไมรู้สึกเหมือนมีอะไรจะหล่นลงมาหนูก็เลยหันหน้าหนีแล้วสักพักหนึ่งก็มีเหล็กอะไรไม่รู้อ่ะจากกล้องอ่ะหล่นมาตรงเนี้ยเลยอ่ะเออก็เลยแบบ ตอนนั้นก็ช็อกกันทั้งกองเลยอะไรอย่างเงี้ย
ขอโทษบอกว่าถ้าเกิดโดนก็อันตราย
ก็น่าจะเข้าตาเต็มๆเลยค่ะเพราะว่าเหมือนเหมือนมีความรู้สึกว่าแบบอะไรมันจะหล่นลงอ่ะหนูก็เลยหันพอหันปุ๊บแล้วก็หล่นปึ้งตรงนี้เลย
เฮ้ย เคยเบี่ยงหลบ ทีนี้พอกลับเรื่องนี้มันเกี่ยวกับเรื่องการมูการลองของเกี่ยวเกี่ยวกับเรื่องไสยศาสตร์อะไรอย่างเงี้ย
เมื่อกี้เห็นพี่ตั้มบอกว่าบทสวดจริงด้วย
ส่วน เออ
<laughs> ก็ก็ก็ต้องไหว้หนักหน่อยค่ะ
ส่วนตัวมีพกของเครื่องรางของขลังอะไรอย่างงี้ไหมฮะ
ไม่ค่ะก็ก็ไหว้พระปกติเลยค่ะก็ไม่ได้ไม่ได้พกอะไรเลยส่วนใหญ่ก็เวลาที่จะไปถ่ายอะไรเงี้ยก็จะไหว้พระที่บ้านขอให้แบบทุกอย่างราบรื่นหรือว่าไปกองก็จะไหว้เจ้าที่เจ้าทางก่อนอะไรเงี้ย
กลัวไหมคะว่าจะเจอของจริง
ไม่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 ค่อยกลัวอาอาจจะเป็นเพราะว่าเอ่อไม่เคยเจอด้วยมั้งคะก็เลยรู้สึกว่าอ่าถ้าเราไม่ได้ทำอะไรที่ที่มันไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะแบบไม่ได้มีผลอะไรมากมายอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไหว้ไว้ก็ดีกว่า <chuckles>
อ่ะ ผอมลงลงภาพมา
ภาพล่าสุด
การรูปล่าสุด
ล่าสุดเลย
เราออกกำลังกายมาหนักไง
อ๋ออันนี้คือ
เราก็ต้องโชว์นิดนึง
เออ
เออเออเออ
<chuckles>
มันคือที่มาเหรอหมายถึงว่าเมื่อก่อนเราซุ่มซ้อมซุ่มออกกำลังกายมาอย่างนี้เหรอ
ไม่ได้ซุ่มออกกำลังกายมาหนูอะออกกำลังกายมาเรื่อยๆอยู่แล้วแต่ว่าเหมือนตอนที่กลับมามันกินเยอะทำงานเยอะแล้วกินเยอะมันก็บวมขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเออเราอยากแบบ maintain หุ่นเราไว้ให้มันแบบดูดีอะไรอย่างเงี้ยอยากเป็น feel แบบฝรั่งฝรั่งอะไรอย่างเงี้ย
เพราะมันก็มีแบบแฟนคลับหลายๆคนเขาบอกว่าผอมเกินไปหรือเปล่าเราจะติดผอมเกินไปไหม
หวั่นหวั่นเยาวชนเลียนแบบอะ
เออแบบว่า
เออแบบ
<laughs>
แบบกระดูกเกินไปไหมอะไรยังไง
เออ
ไม่ไม่บางทีมันเป็นแสงและเงาค่ะคือกินมันก็มีพุงเหมือนเดิมแหละอืมแต่ว่ามันก็ออกกำลังกายค่ะมันหนักหน่วงมาออกมาประมาณแบบห้าหกปีแล้วอะก็ขอโชว์นิดนึง
เออ
เราควบคุมการกินไหมเราแบบเข้มงวดมาก
<chuckles> ก็ไม่ได้เข้มงวดขนาดนั้นค่ะเคยแบบผ่านการควบคุมแบบเข้มงวดมามากๆแล้วรู้สึกว่าไม่เป็นตัวเองแล้วก็รู้สึกว่ามันแตกตะบะแตกง่ายมากเลยก็เลยรู้หาอะไรที่มันแบบเออเราเดินทางสายกลางดีกว่าอะไรเงี้ยค่ะแต่อาจจะมีคลีนบ้างไม่คลีนบ้างกินขนมทุกวันก็กินนะคะแต่ก็กินพอแบบเอออร่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มันก็เหมือนแบบ healthy อ่ะเออ
อันนี้คือเรื่องกินส่วนเรื่องการออกกำลังกายเนี่ยหักโหมโหดขนาดไหน
ไม่ไม่ไม่ตันจะให้ความสำคัญเรื่องของการกินมากกว่าค่ะอืมเพราะว่าการกินใช่เพราะว่าถ้าสมมติว่าเราเลือกกินที่ดีอ่ะ มันก็จะทำให้แบบเรา maintain ร่างกายเราได้แล้วก็แบบการออกกำลังกายมันก็เป็นสร้างกล้ามเนื้อเราทำให้เราได้กินเยอะมากขึ้นนะการมีกล้ามเนื้ออืม
น้ำหนักลงมากี่โลคะ
ประมาณห้าหกโลค่ะ
ตอนนี้ถือว่าพอใจไหมหรือว่าต้องลงอีก
โอ้ยพอแล้วถ้า
ตั้งเป้าไว้ยังไงบ้างคะเนี่ย
เคยลงกว่านี้แล้วมันแบบเป็นกระดูกเกินไปอะค่ะแบบเอาพองามพอดีกว่าเอาแบบให้มันดูแบบ healthy แบบเป็น inspire ให้แก่ทุกคนดีกว่าที่แบบใครอยากจะออกกำลังกายอยากจะรักสุขภาพอะไรอย่างเงี้ย
ตอนกินต้องนับแคลอะไรแบบนี้ไหมครับดูว่า
ว้าย
ตกใจด้วย
เอามาเลยเหรอ <laughs> เริ่มเลยเหรอยังไม่ทันถ่ายเลยอะ
เริ่มละ เออ
ตอนกินนับแคลอะไรอย่างนี้ไหมครับ
โอ้ยไม่ไม่ถึงขนาดนั้นค่ะก็จริงๆก็มีแบบร้านอาหารคลีนประจำอะไรเงี้ยเขาก็จะส่งให้ทุกวันแล้วก็อ่าเราก็จะมีแบบบางทีก็กินคลีนมื้อนึงไม่คลีนมื้อนึงแบบเพื่อให้มันไม่เบื่ออะไร
อืม
แต่คอมเมนต์ที่มาว่าเราผอมเกินนี่คือเคืองไหมคะ
ไม่เคืองหรอกมันก็แล้วแต่มุมมองบางคนเขาก็ชอบแบบมีน้ำมีนวลอะไรอย่างเงี้ยบางคนก็จะมีมาคอมเมนต์บอกว่าเออชอบตอนที่ประกวดมากกว่ามีน้ำมีนวลอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็เหมือนพึงพอใจในตรงนี้ด้วยบางทีเราแบบถ่ายแบบเดินแบบอะไรอย่างเงี้ยมันก็ค่อนข้างที่จะต้องเหมือนแบบผอมนิดนึง
เออ เราเรามารู้โมเดลอะเนาะ
อืม
เออเออ จริงจริงจริงๆเราอยากลงอีกไหมพี่ตา
<chuckles>
เออ
จริงๆก็เท่านี้ก็โอเคแล้วค่ะแต่ว่าถ้าสมมุติว่าแบบมีแพลนไปเมืองนอกเนี่ยค่อยว่ากัน
ก็คือจะเอาลงอีก
ก็อาจจะแบบให้มันดูโมเดลมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ให้มันชัดกว่านี้
ใช่
แล้วตอนนี้น้ำหนักเท่าไหร่คะ
ตอนนี้น้ำหนักห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสองเนี่ยค่ะ
อุ้ยอวด
สักสี่สิบห้าไหมล่ะ
ว้าย เป็นอย่างนี้ละ
โมเดลไงโมเดลอินเตอร์
กระดูกเดินได้เออไม่เราก็แบบเป็น feel อินเตอร์ไง
สรุปภาพที่เป็นเห็นแบบว่าเห็นกระดงกระดูกก็คือแสงและเงา
แสงและเงาตอนนั้นยังไม่ได้กินข้าวด้วยถ้าอยากให้ถ่ายชัดแต่ต้องไม่กินข้าว แล้วค่อยไปกินหลังจากนั้น
แล้วเห็นฟิตหุ่นอย่างนี้เตรียมลงประกวดอะไรหรือเปล่าคะเพราะ
เออเห็นว่าจะ
จริง
ว่าเห็นจะมี
มีเสียงลือเสียง
ๆใช
ประกวด
เล่าอ้างมา
่ก็จริงๆก็อยากจะลงประกวดมิสขี้เมาแต่ว่า เจ้าของเวทีเขาบอกว่าหนูยังมาตรฐานยังไม่สู้รุ่นพี่ไม่ได
เลเวลไม่
้
ยังไงอ่ะ
เลเวลไม่ถึงเหรอ
ใช่ยังยังเอื้อมไม่ถึงแบบมันกระดูกมันคนละเบอร์กันแล้วก็เลยแบบว่าเออหนูก็คงต้องฝึกอีกเยอะเพราะว่าพี่ปิงลี่แล้วก็พี่แบบเมยะพี่กะทิอะไรเงี้ยเขาทำค่อนข้างดีพอสมควร
อ่า
เขาตัวท็อปเลยนะ
เขาตัวท็อปหนูก็เลยต้องแบบแทรกซึมไปอยู่กับเขาตอนเนี้ยเพื่อที่จะได้แบบวิชาจากเขาเออหนูก็เลยรู้สึกว่าเออมันน่าจะได้อีกทางหนึ่งที่ทำให้เราได้เป็นมิสขี้เมา
ฝึกวิชา
แต่แต่ใจเราอยากประกวดไหมคะ
อะไรอะไร
จริงๆก็ถ้าสนุกถ้าตอนนั้นไม่ได้ทำอะไรก็อยากประกวดอยู่เหมือนกันนะอะไรอย่างเงี้ยถ้าไม่ได้ยุ่งมาก
มันดูสนุก
แต่ว่าพี่เอ็มเขาแบบเขาเขาบอกว่าจะปัดหนูตุ๊บอ่ะหนูก็เลยแบบว่าถ้าหนูตุ๊บทุกคนต้องมาช่วยแบบลงดราม่าที่เขานะ <laughs> top หกจะมาตุ๊บพี่มิสขี้เมาได้ยังไง
เออ เออนี่แหละเป็นไงล่ะ
แล้วแล้ว
สารสารถึงพี่เอ็ม top หกห้ามตุ๊บค่ะ
แล้วแล้วเราต้องเพิ่มตรงไหนหรือว่ามีอะไรที่เรายังสู้เขาไม่ได้คะ
จริงๆอ่ะพี่เอ็มบอกว่าต้องต้องเอามาตรฐานของพี่ปิงลี่เป็นหลักค่ะก็คือ ไหล่เอวโพกต้องเป็นแบบพีระมิดคว่ำอะไรเนบิวด้า <laughs> นั่นแหละเราก็เลยต้องแบบโอ้หนูว่าหนูต้องแบบฝึกให้ตรงนี้มันรีบกว่าเดิม <laughs> ไปเรื่อยไปเปื่อย
แต่ก็อาจจะมีสิทธิ์ได้เหตุ
ก็ก็รอดูค่ะถ้าสมมติตอนนั้นไม่ได้ทำอะไรก็ก็น่าสนุกดี <laughs> กวาดมงกวาดมง
เออ
แต่ก็คิดถึงการประกวดใช่ไหมคะนางงาม
โอ้จริงๆอ่ะคือไม่ได้ตัดสินใจที่จะประกวดอะไรแล้วตอนนั้นนะคะก็เพราะว่ารู้สึกว่าอยากทำงานเพราะตอนนี้ก็มีภาระนี่หน้าที่เยอะแยะค่ะต้องแบบดูแลน้องด้วยต้องอะไรด้วยอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเออเราทำงาน เก็บเงินตรงนี้ดีกว่าอะไรเงี้ย
แต่ก็รอลุ้นต่อไปกับมิสขี้เมาเนาะ
ใช่ก็ต้องรอลุ้นว่าจะมีเวทีไหนต่อไปเออ อายุยังไม่เกิน
น้ำตาลขอถามเรื่องที่ก่อนหน้านี้ออกมาโต้เอ่อ น้ำเพชรเออเพชรเนาะเพชรดอกลามีดราม่ากันอยู่ช่วงหนึ่งเลยเขาบอกว่ามวยถูกคู่
<laughs> อ๋อค่ะ ค่ะ คือตอนเนี้ยหนูว่าได้ประกาศบอกแฟนคลับไปทุกคนแล้วว่าแบบไม่ต้องถามถึงเขาหรือว่าไม่ต้องพูดถึงเขาเพราะว่าคือมันยิ่งพูดมันจะยิ่งต่อยาวไปเรื่อยๆแหละค่ะเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเราจะพูดอะไรต่อไปก็ปล่อยให้เขาแบบพูดของเขาไปคนเดียวไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเราเองก็คือ คือเราเราไม่อยากให้ให้ให้ไปโฟกัสตรงนั้นมากมายอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต่างคนต่างใช้ชีวิตดีกว่า
พอมีข่าวอย่างนี้เราเอือมไหมแบบว่า
เหนื่อย มันมันเหนื่อยมันเหนื่อยที่จะตอบมันเหนื่อยที่จะอะไรอย่างเงี้ยก็ ก็ถ้าเขาจะทำอะไรก็ปล่อยเขาไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าอย่าล้ำเส้นมากพออืม
แต่ยังไม่มีโอกาสได้พบปะหน้ากันเจอหน้ากัน
คงไม่มีโอกาสค่ะ
แต่ถ้ามันมีล่ะ ถ้ามันมีโอกาสได้เจอกันอย่างเงี้ย
<laughs> ก็เรื่องของเขา
เราก็เลือกที่จะ
ก็เชิด ไม่คุย ทำไมเราต้องคุยอ่ะเราไม่ได้เป็นญาติกัน
เออ เออ เห็นไหมล่ะ
เราไม่ได้ให้เงินกัน
เออ
ถ้าให้เงินเราค่อยคุย
อ่า
เดี๋ยวเจอที่ชั้นศาลอีกแล้วเหรอ
อะไรที่เขาว่าโค้ชเป็นตัวเราอะไรแบบนี้ หายเครื่องหรือยัง
อ่าจริงๆอ่ะคือตังเคยบอกไปแล้วว่าการ cover ยู ไอ ยู อะค่ะมันคือการที่ชื่นชอบในตัวนางงามจริงๆแล้วก็อ่าเหมือนเอาตัวนางงามเนี่ยเป็น
อืม
inspire ในการดำเนินชีวิตหรือว่าแบบการอ่าสร้างสรรค์อะไรของเขาในชีวิตของเขาอะไรเงี้ยแต่ว่าอันนี้ตารู้สึกว่ามันผิด
เออเออ
way ไปนิดนึงเพื่อที่จะแบบเอาเวทีนี้มาเป็นการขอโทษอะไรเงี้ยซึ่งถ้าคนเราถ้าจะขอโทษอ่ะมันขอโทษไปตั้งแต่ เจ็ดแปด ปีที่แล้วแล้วเพราะว่าตอนนี้มันก็ระยะเวลามานานมากแล้วค่ะก็ ไม่รู้ว่าที่เขาทำเนี่ยคือทำออกมาจากใจจริงไหมแต่ถ้าทำออกมาจากใจจริงก็ก็ขอบคุณมากๆที่ที่ทำให้เอ่อมาเป็น cover เป็นเป็นตัวตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ตามนั้นอืม
แต่ว่าไม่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 เจอไม่เจอกันดีกว่าเนอะ
ก็ก็ดีแล้วค่ะ <laughs> ใช่ต่างคน
ต่างคนต่างอยู่จบ
เออ
ต่างอยู่ดีกว่า
โอเคจ้าขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
Welcome to Star Society.